สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะคะ ในห้องสื่อภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของอะไรเด็กๆทราบไหมคะ ครั้งที่แล้วที่ผ่านมาในชั่วโมงที่ผ่านมานั้น เด็กๆเรียนในเรื่องของอะไรไปคะ จำได้ไหมเอ่ย ครั้งที่แล้วเราเรียนในเรื่องของการผันวรรณยุกต์อักษรกลาง นะคะ อักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัว เด็กๆยังจำได้ใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูจะมาต่อในเรื่องของ การผันวรรณยุกต์อักษรสูงค่ะเด็กๆ ดำเนินการสอนโดยนางสาวไพลินขับกล่อม หรือที่นักเรียนเรียกว่าครูปอนั่นเองค่ะ แต่เอ๊เนื้อหาด้านในนั้นจะเป็นอย่างไร คุณครูมีบทเพลงมาให้นักเรียนได้ฟัง บทเพลงนี้ จะอยู่ในเรื่องของการผันวรรณยุกต์อักษรสูง นักเรียนลองไปฟัง และลองสังและลองสังเกตดูนะคะว่า อักษรสูงมีทั้งหมดกี่ตัว และประกอบไปด้วยพยัญชนะตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ
ผีฝากถ้วยข้าวสวยให้ฉัน ผีฝากถ้วยข้าวสวยให้ฉัน อักษรสูงสิบเอ็ดตัวนั้น ผันสามเสียงสำเนียงชัดเจน ผีฝากถ้วยข้าวสวยให้ฉัน ผีฝากถ้วยข้าวสวยให้ฉัน อักษรสูงสิบเอ็ดตัวนั้น ผันสามเสียงสำเนียงชัดเจน ผาผ่าผ้า ผาผ่าผ้า จีดิดจีดิดจีดิด ฝาฝ่าฝ้า ฝาฝ่าฝ้า จีดิดจีดิดจีดิด ผีฝากถ้วยข้าวสวยให้ฉัน ผีฝากถ้วยข้าวสวยให้ฉัน อักษรสูงสิบเอ็ดตัวนั้น ผันสามเสียงสำเนียงชัดเจน ผีฝากถ้วยข้าวสวยให้ฉัน ผีฝากถ้วยข้าวสวยให้ฉัน อักษรสูงสิบเอ็ดตัวนั้น ผันสามเสียงสำเนียงชัดเจน ถอยถอยถอย ถอยถอยถอย จีดิดจีดิดจีดิด ขาขาข้า ขาขาข้า จีดิดจีดิดจีดิด ผีฝากถ้วยข้าวสวยให้ฉัน ฉันฝากถ้วยข้าวสวยให้ผี เฮ้ย อักษรสูงสิบเอ็ดตัวนี้ ผันกี่ทีสามเสียงเท่าเดิม สูสู่สู้ สูสู่สู้ จีดิดจีดิดจีดิด หางห่างห้าง หางห่างห้าง จีดิดจีดิดจีดิด
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กับบทเพลงที่ได้ฟังไป นักเรียนทราบไหมเอ่ยว่า อักษรสูงมีทั้งหมดกี่ตัวคะ เด็กๆทราบกันไหมเอ่ย และประกอบไปด้วยพยัญชนะตัวอะไรบ้าง นักเรียนทราบไหมคะ พยัญชนะอักษรสูงจะประกอบไปด้วย ขอไข่ ขอขวด ฉอฉิ่ง ถอถุง ฐอฐาน ผอผึ้ง ฝอฝา ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ และหอหีบค่ะเด็กๆ ทีนี้เรามาดูว่าพยัญชนะอักษรสูง ผันได้กี่เสียง อักษรสูงพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ผันได้สามเสียง คือ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาค่ะ การผันวรรณยุกต์อักษรสูง ผันได้สามเสียงก็คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา ผันได้ดังนี้ค่ะเด็กๆ ขอไข่ ประสมสระอา เราสะกดว่าขออาขา ถ้าเติมวรรณยุกต์เอกเข้าไป ก็จะเป็นขออาขาไม้เอกขา ถ้าเติมวรรณยุกต์เข้าไปก็จะเป็นขออาขาไม้โทค่ะ ขา ขา ค่า ผอผึ้ง ประสมกับสระอา เราอ่านว่า ผออาผา เติมวรรณยุกต์เอกเข้าไป ผออาผาไม้เอกผ่า เติมวรรณยุกต์โทเข้าไป ผออาผาไม้โทผ้า ผา ผ่า ผ้า สอเสือ ประสมกับสระไอไม้ม้วน เราอ่านว่า สอไอใส สอไอใสไม้เอกใส่ สอไอใสไม้โทไส้ ใส ใส่ ไส้ ขอไข่ ประสมด้วยสระเอา เราอ่านว่า ขอเอาเขา ขอเอาเขาไม้เอกเข่า ขอเอาเขาไม่โทเข้า เขา เข่า เข้า อันนี้คือลักษณะของของการผันวรรณยุกต์อักษรกลางอักษรสูง ที่ผันได้สามเสียงนั่นก็คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาค่ะ ต่อมาค่ะ ผันวรรณยุกต์อักษรสูง คำต่อมาก็คือ ขอไข่ประสมด้วยสระอ ขออขอ ขออขอไม่เอกขอ ขออขอไม่โทข้อ ขอ ขอ ข้อ หอหีบประสมกับสระอา หออาหา หออาหาไม่เอกหา หออาหาไม่โทห้า หา หา ห้า ขอไข่ประสมกับสระไอไม้มลาย ขอไอไข ขอไอไขไม่เอกไข่ ขอไอไข่ไม่โทไข่ ไข ไข่ ไข้ หอหีบประสมกับสระเอา หอเอาเหา หอเอาเหาไม่เอกเห่า หอเอาเหาไม่โทเห่า เหา เห่า เห่า ทีนี้นักเรียนลองมาดูลักษณะของการผันวรรณยุกต์อักษรสูงสามเสียง นั่นก็คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา ภาพแรกนักเรียนเห็นแล้ว มันก็คือคำว่า ขา ขออาขา อักษรสูงผันได้สามเสียง ก็คือเสียงเอกก็คือ ขออาขาไม่เอกขา เสียงโท ขออาขาไม่โทค่า และเสียงจัตวา เห็นไหมคะ ขออาขา เพราะฉะนั้นขออาขาตัวนี้นะคะ จะอยู่ในเสียงของจัตวานะคะ ขา ขา ค่า ต่อมาค่ะ เห็นภาพแล้วนักเรียน คือคำว่าอะไรคะ ผี ช่องวรรณยุกต์เอก ผี พออีผีไม่เอกผี ช่องวรรณยุกต์โท พออีผีไม่โทพี่ และช่องจัตวา ผี ผี พี พี ภาพต่อมาค่ะ คือคำว่าอะไรคะเด็กๆ คำว่า เสือค่ะ สอเอือเสือ ช่องวรรณยุกต์เอก สอเอือเสือไม้เอกเสือ ช่องวรรณยุกต์โท สอเอือเสือไม้โทเสื้อ และช่องจัตวาก็คือเสือ เสือ เสื่อ เสื้อ ภาพต่อมาค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือภาพ หอย หออยหอย ช่องวรรณยุกต์เอก หออยหอย ไม้เอกหอย ช่องวรรณยุกต์โท หออยหอย ไม้โทห้อย ช่องจัตวา หออยหอย หอย หอย ห้อย ภาพต่อมาค่ะ นักเรียนมองเห็นภาพแล้วนักเรียนบอกได้ไหมคะว่าภาพนี้คือภาพคือคำว่าอะไร นั่นก็คือคำว่าผึ้งค่ะ ผออึงอผึง ไม้โทผึ้ง เสียงวรรณยุกต์เอก ผออึงอผึง ไม้เอกผึ่ง เสียงวรรณยุกต์โท ผออึงอผึง ไม้โทผึ้ง และเสียงจัตวา ผออึงอผึง ผึง ผึ่ง ผึ้ง ภาพต่อมา คือภาพของ ผ้า ผออาผา ไม้โทผ้า ช่องวรรณยุกต์เอก ผออาผา ไม้เอกผ่า ช่องวรรณยุกต์โท ผออาผา ไม้โทผ้า และช่องจัตวา ผออาผา ผา ผ่า ผ้า ต่อมาค่ะ นักเรียนเห็นภาพแล้ว นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่าเป็นคำว่าอะไร นั่นก็คือคำว่า ไข่ ขอไอไข ไม้เอกไข่ เสียงอยู่ในช่องวรรณยุกต์เอก ก็ขอไอไข่ไม้เอกไข่ อยู่ในช่องวรรณยุกต์โท ขอไอไข่ไม้โทไข่ และอยู่ในช่องวรรณยุกต์จัตวา ก็จะเป็นขอไอไข ไข ไข่ ไข้ ภาพต่อมาค่ะ ภาพต่อมานักเรียนเห็นนวมไหมคะ นวมทั้งสองอันระหว่างสีแดงกับสี น้ำเงิน ภาพนี้ถ้าเรามองเราจะนึกถึงคำว่า สู้ สอ อู สู ไม้โท สู้ อยู่ในช่องวรรณยุกต์เอก สอ อู สู ไม้เอก สู่ อยู่ในช่องวรรณยุกต์โท สอ อู สู ไม้โท สู้ และอยู่ในช่องวรรณยุกต์จัตวา สอ อู สู สู สู่ สู้ ภาพต่อมาคือคำว่า ไผ่ ผอ ไอ ไผ ไม้เอก ไผ่ อยู่ในช่องวรรณยุกต์เอก ผอ ไอ ไผ ไม้เอก ไผ่ อยู่ในช่องวรรณยุกต์โท ผอ ไอ ไผ ไม้โท ไพ่ และอยู่ในช่องวรรณยุกต์จัตวา ผอ ไอ ไผ ไผ ไผ่ ไพ่ ภาพต่อมาค่ะ คือคำว่า ถั่ว ถอ อัว ถัว ไม้เอก ถั่ว อยู่ในช่องวรรณยุกต์เอก ถอ อัว ถัว ไม้เอก ถั่ว ช่องวรรณยุกต์โท ถอ อัว ถัว ไม้โท ทั่ว และช่องวรรณยุกต์จัตวา ถอ อัว ถัว ถัว ถั่ว ทั่ว เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กับการผันเสียงวรรณยุกต์อักษรสูง เพราะฉะนั้นไม่ยากใช่ไหมคะ อักษรสูงมีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ มีด้วยกัน สิบเอ็ด ตัว หลักในการจำง่ายๆของอักษรสูงก็คือ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน และผันได้ทั้งหมดกี่เสียงคะเด็กๆ จำได้ไหมเอ่ย อักษรสูงผันได้ทั้งหมดสามเสียง นั่นก็คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาค่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเข้าสู่ แบบฝึกหัดกันเลยดีกว่าค่ะ ไปลุยกันดีกว่าว่า นักเรียนจะสามารถทำแบบฝึกหัดได้กันหรือเปล่า นักเรียนเห็นแบบฝึกหัดใช่ไหมคะ คำสั่งเขาให้นักเรียนผันเสียงวรรณยุกต์คำอักษรสูงตามที่กำหนดให้ เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถตอบคุณครูได้ใช่ไหมคะว่าอักษรสูงมีทั้งหมดกี่ตัว อักษรสูงมีด้วยกันทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ สิบเอ็ด ตัวค่ะ และประกอบไปด้วยอะไรบ้างทั้ง สิบเอ็ด ตัว นักเรียนเห็นไหมคะ แม่ไก่ตัวนี้กำลังฟัก กำลังออกไข่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาช่วยแม่ไก่ออกไข่ ทีละฟองกันดีกว่าว่า ไข่พยัญชนะในไข่ไก่ของนักของที่นักเรียนที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ มีตัวพยัญชนะอักษรสูงอะไรบ้างทั้ง สิบเอ็ด ตัว ฟองแรก นั่นก็คือ ขอไข่ ฟองที่สอง ขอขวด ฟองที่สาม ฉอฉิ่ง ฟองที่สี่ ถอถุง ฟองที่ห้า ถอฐาน ฟองที่หก ผอผึ้ง ฟองที่เจ็ด ฝอฝา ฟองที่แปด สอศาลา ฟองที่เก้า สอฤๅษี ฟองที่สิบ สอเสือ และฟองสุดท้าย ฟองที่สิบเอ็ด คือหอหีบ หลักการจำ คุณครูสอนไปแล้วว่าหลักการจำของอักษรสูงก็คืออะไรคะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน คุณครูบอกว่าอักษรสูงผันได้ทั้งหมดกี่เสียงคะเด็กๆ ผันได้ทั้งหมดสามเสียง นั่นก็คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาค่ะ เพราะฉะนั้นเสียงสามัญและเสียงตรีจะไม่ปรากฏรูป จะปรากฏรูปแค่เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาเท่านั้นสำหรับอักษรสูง คำที่คุณครูกำหนดมาให้ทั้งห้าคำ มีคำว่าผี นักเรียนเห็นไหมคะ ตรงน่องไก่เห็นไหมคะ คำที่สองคือคำว่า สอเอือเสือ ไม้โท เสื้อ คำที่สาม ขออาวอขาว ไม้เอกข่าว คำที่สี่ ถออัวถัว ไม้เอกถั่ว และคำสุดท้ายคำที่ห้า ฝอไอไฝ เดี๋ยวเราลองมาผันเสียงวรรณยุกต์อักษรสูงกันดีกว่าค่ะเด็กๆ เสียงคำแรกคือคำว่าผี เสียงสามัญไม่ปรากฏรูป เพราะฉะนั้นเสียงเอกก็จะปรากฏรูปเป็นคำว่าอะไรคะ คำว่า ผี ผออีผี ผออีผี ไม้เอกผี เสียงโทล่ะคะ ผออีผี ไม้โท พี่ เสียงจัตวาไม่ปรากฏเสียง ก็จะกลายเป็นเสียงจัตวา ขออภัยค่ะ เสียงตรีไม่ปรากฏเสียง ก็จะกลายเป็นเสียงจัตวา นั่นก็คือ ผี เห็นไหมคะ ผี ผี พี่ นะคะ เพราะฉะนั้นคำที่สองคือคำว่าเสื้อ เสียงสามัญไม่ปรากฏเสียง เพราะฉะนั้นไม่ปรากฏรูปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเสียงเอกค่ะ สอเอือเสือ ไม้เอกเสือ เสียงโทค่ะ สอเอือเสือ ไม้โทเสื้อ เสียงตรีค่ะ ไม่ปรากฏรูปและปรากฏเสียง เสียงจัตวาก็คือ สอเอือเสือ เสือ เสือ เสื้อ คำที่สามคือคำว่า ข่าว เสียงสามัญไม่ปรากฏรูปและปรากฏเสียง แต่จะปรากฏในเสียงเอก ขออาวอขาว ไม้เอกข่าว ปรากฏรูปในเสียงโท ขออาวอขาว ไม้โทข้าว เสียงตรีไม่ปรากฏรูปและปรากฏเสียง จะปรากฏในช่องของเสียงจัตวา นั่นก็คือ ขออาวอขาว ขาว ข่าว ข้าว ถั่วค่ะ เสียงเอก ถออัวถัว ไม้เอกถั่ว ถออัวถัว ไม้โททั่ว ถออัวถัว ถัว ถั่ว ทั่ว คำสุดท้ายค่ะ ฝอไอไฝ ฝอไอไฝ ไม้เอกไฟ ฝอไอไฝ ไม้โทไฟ ฝอไอไฝ เห็นไหมคะเด็กๆ ลักษณะของการผันวรรณยุกต์อักษรสูงต่างกับอักษรกลางไหมคะเด็กๆ ต่างค่ะ อักษรกลางมีเก้าตัว ผันได้ทุกเสียง ตั้งแต่เสียงสามัญจนถึงเสียงจัตวา แต่อักษรสูงมี สิบเอ็ด ตัว แต่ผันได้กี่เสียงคะ สามเสียง นั่นก็คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ยากอย่างที่คิดไหมคะ ไม่ยากค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆจำการผันวรรณยุกต์ของไตรยางศ์อักษรสามหมู่ได้ และนักเรียนต้องทำความเข้าใจว่าอักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำ พยัญชนะใดอยู่ในไตรยางศ์อักษรสามหมู่บ้างนะคะ และอยู่ในไตรยางศ์อักษรสามหมู่หัวข้อใด นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วของคุณครูปอ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเด็กๆไปติดตามในตอนต่อไปกันค่ะ วันนี้คุณครูปอไปแล้ว แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ